ช่อง Kiwi by Family บ้านเฮากราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านจ้า สำหรับคลิปนี้ก็บ่รอช้าเนาะจ้าเนาะพาท่านผู้ชมมาชมบ้านก็สิพาขึ้นไปชมโตบ้านกันเลย เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากชมภายในโตบ้านก่อน สำหรับบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านออเดอร์ของลูกค้าเนาะลูกค้าสั่งทางร้านลุงหารเฮ็ด บันไดก็มีอยู่สองพัก มีทั้งเบิดเก้าขั้น พักแรกก็มีอยู่ห้าขั้น พักสองก็สี่ขั้น รวมเป็นเก้าขั้น ช่วงบันไดก็ประมาณ เมตรกว่าๆ พื้นบันไดย่างขึ้นสะดวกสบายจ้า พื้นใหญ่ดี ขนาดของบ้านหลังนี้ก็กว้างหกเมตร ยาวหรือลึกเจ็ดเมตร มีสองห้องนอน หนึ่งห้องอเนกประสงค์ มีโถงระเบียงพร้อมม้านั่ง มีทางเดินช่องกลางระหว่างห้องทั้งสองห้อง แล้วก็มีประตูไว้สำหรับต่อเติม นี่ก็เป็นม้านั่งยาว พนักพิงก็สิเป็นออกแบบแบบโค้งๆจักหน่อย ฝ้าไม้สวยงามเนาะ ในเรื่องของสายไฟก็เดินไว้ให้ตามจุดต่างๆไว้เรียบร้อย พร้อม ติดหม้อไฟใช้งานได้เลย นี่ก็เป็นฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นห้องนอนทั้งสองห้องเรียงกัน ขวามือก็สิเป็น โถงระเบียงพร้อมม้านั่ง เดี๋ยวไปชมม้านั่งใกล้ๆกันเลยจ้า ในส่วนของราคาบ้านหลังนี้ก็อยู่ในงบ ห้าแสนห้าหมื่น บาท สามารถต่อรองกับทางร้านได้เนาะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดสนใจ ถัดมาก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์หนึ่งห้อง เฮ็ดไว้ให้บ่รู้ว่าลูกค้าลุงหารนี่เพิ่นสิเอาไปเฮ็ดอิหยังเนาะเพิ่นออกแบบมา ห้องนี้ก็มีขนาดประมาณสองคูณหนึ่งเมตรห้าสิบ ในส่วนของกระจกทางร้านก็ติดให้ หลากสีเลยจ้าดูแปลกอีกแบบหนึ่งเนาะ สีกระจกก็งามดี สำหรับบ้านหลังนี้ยังบ่ได้บุผนังทั้งหลังเนาะผนังยังบ่ได้บุบ่รู้ว่าลูกค้าเพิ่นจะบุแบบใดแต่ว่า ในขณะที่บ้านโชว์อยู่นี่ยังบ่ได้บุผนัง ถัดจากห้องอเนกประสงค์มาก็จะมีช่องว่างตรงกลาง ประมาณหนึ่งเมตร ถัดมาก็จะเป็นห้องที่หนึ่ง มีขนาด สามคูณสาม เมตร มีห้องสองห้องก็คือมีขนาดส่ำกัน ขนาด สามคูณสาม เมตร เท่ากัน ออกแบบเหมือนกัน ยังไม่ได้บุผนังเหมือนกัน ฝ้าก็เป็นฝ้าหลุมเนาะ เป็นฝ้าไม้ หน้าต่างสองชุด ในเรื่องของการขนส่งทางร้านลุงหารก็ส่งฟรีในภาคอีสาน ภาคอื่นๆหรือว่าใกล้เคียงก็แนะนำคุยกับทางร้านโดยตรงเนาะ เกี่ยวกับค่าขนส่ง ทางร้านก็สิได้ให้รายละเอียดชัดเจนกว่า ส่วนของแบบบ้าน กรณีเรามักแบบนั้น แต่ว่าถูกยกไปแล้ว ถูกขายไปแล้ว ก็สามารถสั่งเฮ็ดได้ตามแบบเก่าเนาะ ว่าแต่เราสั่งทางร้าน ทางร้านก็เฮ็ดให้ได้ มักแบบนี้อยากปรับแก้ตรงนั้น อยากปรับแก้ตรงนี้ก็เฮ็ดได้ ขึ้นอยู่กับเราว่าเราอยากได้แบบใด เพราะว่าบ้านแต่ละหลังนี่ ทางร้านก็ออกแบบมาก็เพื่อโชว์ บาง บางหลังก็ถูกใจท่านผู้ชม บางหลังก็บ่ถูกใจท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าแต่ละคนก็มีความชอบความมักแตกต่างกัน เราก็สามารถปรับได้ เพราะว่าบ้านก็บ่ได้ตายตัว คือทางร้านเขาก็มีบริการในเรื่องเฮ็ดตามแบบที่เรามัก ปรับแก้ตามแบบที่เรามัก เช่นบ้านหลังนี้ก็เป็นออเดอร์ลูกค้าที่ลูกค้าต้องการแบบนี้ สั่งเฮ็ดแบบนี้ ทางร้านก็เฮ็ดให้ตามความต้องการ ออกมาจากห้องที่หนึ่งก็ชมไปรอบๆเนาะ จากด้านหลังไปด้านหน้า นี่ก็คือช่องย่างตรงกลางห้องทั้งสองห้องซ้ายขวา กว้างประมาณหนึ่งเมตร มีประตูไว้สำหรับต่อเติม เพื่ออยากต่อเติมห้องน้ำหรือว่าอื่นๆ ตามความต้องการของเรา ต่อไปก็เป็นห้องที่สองมีขนาดส่ำกันเนาะกับห้องที่หนึ่ง ออกแบบเหมือนกัน แต่ว่าสำหรับห้องนี้สิอยู่ด้านหน้าบ้าน ติดบันได การติดตั้งบ้านก็คือ ทางร้านติดตั้งให้ฟรีเนาะ ราคาพร้อมติดตั้งฟรี แต่ว่าเราต้องเตรียมพื้นที่เอง เตรียมพื้นที่ในที่นี้ก็คือ เตรียมพื้นปูน หนาประมาณ สิบห้า เซนติเมตร หรือว่ามากกว่านี้ตามความสะดวกของเรา ตามงบของเรา เตรียมพื้นที่ตามขนาดบ้าน ก็หลายกว่าบ้านนิดนึงก็ได้ เพื่อชายคา เวลาน้ำตกลงจะได้บ่ตกใส่พื้นดินเนาะ กรณีหน้าฝนเนาะตกลงมาน้ำกระเด็นใส่พื้นดิน ดินกระเด็นขึ้นมาใส่พื้นปูน ถ้าเราบ่มีเวลาทำความสะอาดปล่อยให้ดินหนา มันก็สิเป็นทางย่างของปลวก ปลวกก็สิขึ้นบ้านเราได้ การดูแลปลวกป้องกันปลวกเราก็คือหมั่นทำความสะอาดพื้นบ้านของเราให้สะอาด อย่าให้ปลวกมันขึ้นบ้านเราได้ แล้วก็ สังเกตดูแล อาจจะเทน้ำยาปลวกป้องกันไว้สำหรับท่านผู้ชมท่านใดย้านปลวกเนาะ มักบ้านไม้หากย้านปลวก ก็อาจสิมี สังเกตบ่น่าไว้ใจเราก็เทน้ำยาปลวกราดพื้นเลยตามเสาหรือว่าตามพื้น อาจจะปีละครั้งหรือสองปีครั้งแล้วแต่ ลงมาจากตัวบ้านแล้วก็สิพาท่านผู้ชมชมรอบๆบ้าน บ้านหลังนี้ก็ยกสูงประมาณสองเมตร เป็นเสากลม เสาก็เป็นเสาไม้จิก ไม้แดง เป็นไม้เนื้อแข็งเนาะ นี่ล่ะ มีรถคันหนึ่งจอดอยู่ท่านผู้ชมก็เบิ่งเอาเนาะว่าใต้ถุนความกว้างข้างล่างมันขนาดใด เหลือพื้นที่ก็เหลือพื้นที่หลายเติบเนาะ สำหรับรถเก๋งคันหนึ่งจอดอยู่ บ้านยกสูงทางร้านก็จะมีเหล็กฉากยึดพื้นให้ทุกเสา แต่ว่าบ้านทรงเตี้ยนี่คือทางร้านบ่มีให้เนาะ ถ้าต้องการอยากติดก็แจ้งทางร้านได้ ยังมีท่านผู้ชมสอบถามเข้ามาอยู่เนาะว่าลุงหาญนี่ มีให้ผ่อนบ่อยากผ่อน คือจากที่คุยกับทางร้าน ทางร้านลุงหาญนี่ก็คือไม่มีผ่อนเนาะ รับแต่เงินสด สาเหตุก็คือ ทางร้านก็ ต้องการใช้เงินไปหมุนในการผลิตบ้านคือกัน เพราะว่าบ้านแต่ละหลังนี่ก็ บ่แม่นราคาถูกถูกเนาะ ก็เบิดหลายคือกัน ในส่วนของค่าช่าง ค่าอุปกรณ์ต่างต่าง ก็เพื่อมาใช้ในการหมุนเวียน เฮ็ดบ้านมาโชว์ เฮ็ดบ้านมาขาย สำหรับท่านผู้ชมท่านใดสนใจ หรือว่าฟังข้อมูลบ่ทันก็สามารถไปเบิ่งได้จ้าในคำอธิบายใต้คลิป กดชื่อคลิป สังเกตใต้คลิปก็สิมีรายละเอียดของบ้านที่อยู่เบอร์โทรให้พร้อมเนาะ หรือว่าท้ายคลิปก็สิมีนามบัตรของทางร้าน มีที่อยู่เบอร์โทรให้คือกัน ก็สามารถเลือกเบิ่งได้ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณท่านผู้ชมทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตามและรับชมเนาะ ขอให้ท่านผู้ชมมีแต่ความสุข สวัสดีจ้า